สามสิบ ปีมีลูกแล้วสองคนนะคะ คนโตห้าขวบ คนเล็กหนึ่งขวบกว่าๆนะคะ ตั้งแต่มีลูกมาคือไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยค่ะ
อืม
แล้วมีอะไรกันกับสามีเนี่ยก็ไม่ถึงจุดสุดยอดเลย
อืม
เวลามีอะไรกันเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีอารมณ์ค่ะ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยอารมณ์มาเต็มเลย แล้วก็ถึงจุดสุดยอดเร็วด้วย แต่ทุกวันนี้มันตรงกันข้ามมันเป็นเพราะอะไรคะอืม
โอ้ยของผู้หญิงได้หลายสาเหตุเลยค่ะอันดับแรกเลยเราต้องยอมรับก่อนว่าหลังจากที่มีน้องแล้วเนี่ย
ค่ะ
การทำงานของฮอร์โมนมันมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
สรีระของคุณผู้หญิงก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าเพื่อให้พร้อมกับการที่จะตั้งครรภ์เก้าเดือนแล้วก็มีน้อง
ค่ะ อืม
แล้วก็หลายคนเนี่ยช่วงที่ให้นมบุตรเนี่ยก็เป็นการทำหมันธรรมชาติอยู่แล้วเนาะพี่ปัง
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงนั้นก็ประจำเดือนบางคนก็ไม่มา
อืม
ยังไม่มีการตกไข่ก็คือเป็นเหมือนทำหมันธรรมชาติอะไรช่วงให้นมบุตรจนกระทั่งกลับมาเริ่มมีประจำเดือนปุ๊บเนี่ยหลายท่านก็อาจจะคาดหวังว่าเออความต้องการทางเพศมันน่าจะกลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของสรีระด้วยการเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้วยเนี่ยมันก็มีผลนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของเขาเรียกว่าชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปเยอะ
อืม ค่ะอืม
ก่อนมีน้องกับหลังมีน้องเนี่ย น้องเขามาเติมเต็มความสุขในครอบครัวก็จริงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเวลานอนของคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะลดลงแล้วก็
ค่ะ
ต้องคอยเอาใจใส่ต้องตื่นมาให้นมลูกต้องตื่นมาแบบเลี้ยงน้องมันมีภาระแล้วก็มีความห่วง
อืม
ที่เกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้าที่จะมีน้องเนี่ยเราไม่เคยมีความเป็นส่วนตัวก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคู่ต้องเจอแต่ว่าผลกระทบต่อเรื่องความต้องการทางเพศของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันเหมือนบางคนมีความเครียดเยอะขึ้นดันมีความต้องการทางเพศมากขึ้นในขณะที่หลายๆคนเนี่ยพอภาระมันมากขึ้นความเครียดมากขึ้นต้องดูแลคนอื่นมากขึ้นเนี่ยความต้องการทางเพศก็มักจะลดลง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่เอ่อพี่หมอแนะนำนะคะ ถ้ามีโอกาสสมมติว่าตอนนี้ลูกก็ขวบหนึ่งแล้วเนาะ
อา
ก็
คนเล็กค่ะ
คิดว่าหย่านมน่าจะหย่านมได้แล้วก็คือไม่ได้กินนมแม่เป็น
ค่ะ อือ ๆ ๆ
exclusive breast milk อย่างเดียวคือไม่ได้กินนมแม่อย่างเดียวละมีนมอย่างอื่นมีอาหารทางปากนะคะเรียบร้อยแล้วเนี่ยจริงๆถ้าเรารู้สึกว่าความต้องการทางเพศมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเราลองเขาเรียกว่าชูรส
อืม อืม
ในชีวิตคู่ของเราอาจจะลองฝากน้อง
ค่ะ
ไว้กับครอบครัวสักคืนหนึ่งแล้วชวนกันไปฮันนีมูนใหม่ซิ
อา
เพื่อเป็นการกระตุ้นว่าเอ้ยก่อนที่จะมีน้องเนี่ยเหมือนเรากลับไปมีกันแค่สองคนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันช่วยทำให้เรารู้สึกว่าความต้องการทางเพศเนี่ยมันกลับมากระปรี้กระเป๋าได้ไหมเพราะว่าหลายๆครั้งเราพบว่าการเปลี่ยนบรรยากาศการที่เราเรียกว่าไม่มีห่วงนะบางทีอยู่ที่บ้านเราก็มีห่วงว่าเอ๊ะน้องเขาจะร้องไหมอะไรไหมเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเครียดแล้วก็มีผลต่อความต้องการทางเพศค่อนข้างชัดเจนลองเปลี่ยนสถานที่หาบรรยากาศเหมือนเรากลับไปเดทกันใหม่กับสามีอีกครั้งหนึ่งลองดูนะคะแล้วก็ถ้าได้ผลไม่ได้ผลยังไงเนี่ยก็ลอง
ค่ะ อืม ค่ะๆ อืม ค่ะ
feedback มาทาง inbox ของชูรักชูรสได้ถ้าไม่ได้ยังมีเทคนิคอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเราลองเริ่มอย่างนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ
อา ค่ะ อา ค่ะ
คืออะไร